สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่สวนโมกตรงสวนรถไฟนะแต่วันนี้คือจะพาเพื่อนๆไปดูสะพานลอยที่เปิดใหม่นะครับถือว่าเปิดใช้ใหม่ตรงปตทนะที่จะข้ามไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะ คือเป็นของใหม่เลยแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา
มีทางลาดนะ
เราเริ่มต้นตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราเดินออกจากสวนรถไฟตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินเลี้ยวขวาไปหน่อยนึงนะครับ
ข้ามถนนป่ะ
เดินข้ามถนนมานะ อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นสะพานลอยอันนี้นะครับอันใหม่นะไปเซ็นทรัลนะเดี๋ยวดูว่าจะไปทางไหนบ้างนะครับ
แต่ดูแล้วเหมือนยังไม่เรียบร้อยดี
แต่ก็ยังทำไม่เรียบร้อยแต่ก็มีคนมาถ่ายแล้วนะผมเห็น บันไดเป็นบันไดปูนะ สร้างแบบถาวรไปเลยเออ
เป็นเหล็กบนเหล็ก โครงสร้างเหล็ก
บันไดเขาสร้างแบบไม่สูงมากนะ
ไป บีที เอส
ให้ดูไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ไป บี ที เอส ได้เลยเหรอ
บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าว
อ๋อไปห้าแยกลาดพร้าว
นี่คนพิการประจำ
นี่ไงสวนวชิรเบญจทัศน์ป้ายนี้ หลังคาจะเป็นหลังคาโปร่งแสงนะเป็นกระจกนะครับผม แต่น่าจะเป็นเลนกองกองแสงนิดนึงนะครับ
เนี่ยอาจจะแบบเป็นป้ายชั่วคราว
สวนสมเด็จย่า ห้าแยกลาดพร้าว เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเราจะไปถึงห้าแยกลาดพร้าวไหม อ๋อเห็นทางแยกแล้วนะครับ ข้างหน้าเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายไปสวนสมเด็จย่านะแต่ก็คือต้องข้ามสวนสมเด็จย่าไปก่อนถึงจะเข้าห้างเซ็นทรัลได้นะครับ
ไป MRT พหลโยธิน
อ๋อซ้ายมือไป MRT ถ้าตรงไปไปสวนจตุจักรแต่จะเป็นทางลงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนขอดูหน่อย ก็เมื่อกี้ที่มาก็คือทางนี้ใช่ไหมก็สุด สุดทางนี้ก็คือเดินลงเลยนะครับไปสวนจตุจักรนะ ส่วนทางนี้ไปสวนสมเด็จย่านะครับผม ตอนนี้กำลังกำลังเดินข้ามถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ เนี่ยเราเดินมาจากตรงนั้นนะครับตรง เอ่อตรงป้ายปตทนะครับขึ้นมาจากตรงนู้นนะสุดนั่นเลยนะ โอเคเดี๋ยวผม ลงตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าว่าจะไป เซ็นทรัลลาดพร้าวต่อนะครับเดี๋ยวผมจะลงตรงนี้นะที่ไปสวนสมเด็จย่านะครับกับ MRT นะครับ โอ้สวนสมเด็จย่าก็ทำ เหมือนทางเข้าอย่างนี้นะ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ